การที่ผมพาพวกเราพยายามทำมโนยิทธิให้ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ ไม่ใช่ว่าให้พวกเราไปเพลิดเพลิน แต่ว่าเพื่อให้พวกเราเห็นว่าโอ้ มันไม่คุ้มเลยที่เราอยากจะต้องไปเป็นเปรตอีกรอบหนึ่งถ้าเราไปทำผิดลูกผิดเมียเขาเนี่ยมันไม่คุ้มเลยถ้าเราไปโกงเขาเนี่ยนะครับแล้วเราต้องไปเป็นสัตว์นรกอีกรอบหนึ่งเนี่ยดังเคยที่การเกิดยาวนานมาเนี่ยเราเป็นมาเราไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับและแม้กระทั่งว่าในสวรรค์โอ้เนาะต้องไปอยู่เป็นมหาราชาในสวรรค์อีกตั้งนานนะครับไม่จบหมดตรงนั้นก็ต้องดิ่งลงนรกอีกดิ่งมาเกิดเป็นคนอีกแม้สวรรค์ว่าว่าเป็นสุขก็ยังยังมีความทุกข์อยู่ยังมีการมีงานอยู่พลาดพลั้งไปเป็นจตุงเนี่ยเขาก็ใช้ นะครับแต่ท้าวสักกะท่านก็ใช้ท้าวเวสสุวรรณนั้นก็ใช้ให้ไปทำนั่นทำนี่ไปดูคนตามบ้านทำโอ้ยนะครับไม่เอาพอ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นปัญญา มันเป็นปัญญานะแต่ปัญญามันไม่เกิดถ้าเราไม่ไปเห็น สมาธิจึงเรียกว่าเห็นชอบต้องเห็นเห็นด้วยตาเนื้อหรือเห็นด้วยตาในก็ตามแต่เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยมันไม่มันไม่พ้นไง งั้นหมอเขาก็ผ่าศพทุกวันน่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นพระโสดาบันใช่ไหมเพราะมันต้องเป็นตาในตาในก็คือเห็นแล้วก็ จิตเกิดความรู้สึกขึ้นว่านั่นเป็นทุกข์นั่นไม่เที่ยงนั่นไม่เป็นตน แล้วก็ในความเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นเป็นไม่เป็นตนนั้นไม่น่าเอาไม่น่าเป็น น่าเบื่อหน่ายเรียกนิพพิทา และเมื่อน่าเบื่อหน่ายแล้วใครอยากจะไปกำคองูไว้อยู่เมื่อรู้ว่ามันเป็นงูจะฉกเราตอนไหนก็ได้ก็อยากจะปล่อยจะวางสละลัดเหวี่ยงงูออกไปจากตัวนั่นแหละอาการแห่งปัญญามันจะเป็นแบบนั้น นี่เป็นปัญญาภายในนะครับส่วนปัญญาภายนอก ปัญญาภายในนี่จบพาเราไปพระนิพพานได้พาเราสิ้นสุดวัฏจักร แต่ปัญญาภายนอกเนี่ย เราไปเห็นสวรรค์เราถอดจิตได้เราแสดงฤทธิ์ได้เรารู้ใจคนต่างๆมันก็เอามาใช้ประโยชน์ในทางโลกได้ และมันก็เสริมปัญญาภายในให้มันเด่นดวงขึ้นได้เพราะว่ามันก็เป็นสมาธิใหญ่ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่จบนะครับเพราะว่าโลกียฌานอย่างพระเทวทัตเนี่ยเหาะเหินเดินฟ้าได้แปลงร่างได้ ก็ยังอยู่ในเวจีมหานรกนั่นเอง นะครับฉะนั้น ไม่ใช่ว่าวิปัสสนาดีกว่ามหาสมถะ ไม่ใช่ว่าอารัมมณูปนิชฌานแนบอยู่ในความสุขจะดีน้อยกว่าตัวของลักขณูปนิชฌานไม่ใช่ มันเกื้อหนุนกันนั่นทั้งหลาย มันไปด้วยกันแบบปั่นจักรยานนี่แหละขาซ้ายลงขาขวาขึ้นขาขวาลงขาซ้ายขึ้นนะครับมันไปด้วยกันอย่างนั้นเกื้อหนุนกันไปนะแต่ว่า direction destination ก็คือทิศทางกับปลายทางของเราต้องชัดเจนเป้าหมายเราต้องชัดเจน ว่าเราจะเอาอะไรถ้าเราเอาพระนิพพานนี่ง่ายแล้ว ชัดละ ง่ายนะครับเมื่ออย่างผมอธิบายเมื่อวานเนี่ยกับครูปูกับไอ้เก๋ว่า ถ้าเราชัดเจน ว่าเราจะไปเชียงใหม่ คราวนี้ง่ายละ ง่ายง่ายตรงไหนรู้ไหมง่ายตรงที่เราจะรู้ว่าถ้าเอาเร็วเราก็ไปเครื่องบิน ถ้าเราเร็วไปเครื่องบินแต่ถ้าเราเอาไปเครื่องบินไม่ได้ นะครับความสามารถเรามาไม่ไม่มากก็อาจจะเป็นรถทัวร์รถไฟจักรยานโบกรถ มันได้ทั้งนั้นรถส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเดินก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราชัดเจนว่าจะไปเชียงใหม่และส่วนไหนของเชียงใหม่ เช่นดอยสุเทพอย่างเงี้ย และเราก็ มีความชัดเจนมากขนาดที่เราเห็นรายละเอียด นะครับของการเดินทางไปสู่เชียงใหม่ ชัดเจนว่าอ๋อเราจะต้องไปดอนเมืองก่อนเนาะ เราต้องนั่งแท็กซี่ไปหรือจะไป บี ที เอส แล้วก็จากดอนเมืองเข้าเกต อ่าตัวมอเขาจะตรวจอย่างนี้โอเคแล้วทางซ้าย ตั้งแต่เกตสาม สามสิบเอ็ดถึงเกตสามสิบหกไปซ้ายเข้าผ่านตมตรวจของไปแล้วทางด้านขวาก็จะเป็นเกตสามสิบเจ็ดอ่าเป็นต้นไปถึงถ้าลงลิฟต์ด้านล่างก็ไปบันไดเลื่อนด้านล่างก็จะเป็นเกตเจ็ดสิบถึงแปดสิบ แล้วก็พอขึ้นเครื่องลงตรงนี้เสร็จจากดอนเมืองเช่ารถตู้ไป หรือว่า เช่าเหมารถแท็กซี่หรือว่าเช่ารถส่วนตัวหรือเช่ามอเตอร์ไซค์จากสนามบินไปดอยสุเทพ นะครับถ้าไปไม่ถูกก็อาจจะจ้างรถแดงพาไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป้าหมายชัดเจน รายละเอียดจะค่อยๆเกิดขึ้นนี่รายละเอียดเนี่ยไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยการปฏิบัติเราเรา แต่อาจแต่สามารถเกิดขึ้นได้โดยการที่ทำสามอย่างคู่กันไป คือปริปฏิยปริยัติด้วยนะครับปฏิบัติด้วยและต้องสัมผัสปฏิเวทปฏิเวทไปด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทปฏิเวทปฏิบัติปริยัติเวียนขึ้นเวียนลงซึ่งมันก็จะทำให้เกิดให้เราเห็นว่าทานศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ทั้งหมด เราก็ทำไปนะครับจังหวะเราทำภาวนาได้ก็ทำจังหวะเราทำไม่ได้ก็เอาทาน จังหวะเราตรงนี้ที่เราสมาธิเราไม่ดีโอ้ยศีลเราไม่ดีศีลข้อสาม มันยังไม่เคลียร์มันยังไม่ชัดเจนนะครับมันต้องเป็นผัวเป็นเมียกันให้ชัดก่อน นะครับแล้วก็อย่าอยู่ในภาวะคลุมเครือมันต้องเคลียร์ขอขมากรรมมันต้องจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยเพราะศีลเป็นบาทฐานของสมาธิสมาธิไม่ดีเพราะว่าศีลไม่ดี นะครับมีความกังวลมีอะไรต่างๆเรื่องโลกยังกังวลอยู่ ปริโภทเกิดขึ้นก็เข้าสมาธิไม่ได้ พอเข้าสมาธิได้แล้วบางคนได้สมาธิได้ฌานแล้วแต่ก็ได้เป็นฌานประเภทอารัมมณูปนิชฌาน คือฌานเป็นสุข ฌานนั้นเป็นความสุขใหญ่เป็นกำลังใหญ่ แต่ว่าถ้าไม่คิดที่จะเห็นความจริงของกายใจไม่ส่งเข้ามาเพ่งอยู่ในขอบเขตขันธ์ห้า มันก็ตัดไม่ได้ พอตัดไม่ได้มันก็เข้าพระนิพพานไม่ได้เห็นไหม นี่ประโยชน์ของการมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันดีอย่างนี้นั่นเองนะครับ